แล้วมันเก็บยังไง
อืม
เวลามันอยู่สวน
ข่อยบ่ยืนไว้ตายถิ่มบ่ได้กินซะ
อืม
โน่นโน่นโน่นต้นโน้นยังงาต้นโน้นเนี่ยเยอะ
อื
นี่
ม
นี่ที่กำลัง
ได้
นี่ต้นโน้นมาดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยโน่นโน่น
<laughs> ไอ อืมก็ใช่
นี่ดูดิ
แต่เรายังไม่เก็บเยอะมากเลย ตื่นเช้ามาเจอเห็ด แต่ยังไม่เก็บ
โอ้โหดู
โอ้ยเยอะเลย เยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเนี่ย
ไหนไหนไหน
เนี่ย
โอ้ยนี่นี่นี่เห็ด
ก็มาหาเห็ดเชือกมันก็ออกอันเลย
เออ เอาเก็บเก็บ
แอนเหรอ
หามีเชือกฉันก็มาเคย
โอ
เก็บ้เห็ดจ้า
ย โอ้ย
ไม่ได้หาไกลนะคะ
บ่ต้องเข้าป่าติโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวนคนสีไพรค่ะ
ดอกนี้ใส่เบิ้งดอกใหญ่แท้
นี่ดอกตูๆค่ะ
โอ้ยอืม
เดี๋ยวหนูจะ น้อยก็เอาใหญ่ก็เอาค่ะ
อืม เอาดับแนวเถอะเนาะ
ค่ะไม่ต้องปรุง
ก็เอาใบใหม่มาใส่แหละ
ไม่ต้องปรุงให้มันเป็นแนว
โอ้ยพี่เหยียบไปเมื่อเช้านี่ ดอกบางใหญ่นึง
จะบ่เห็นบ่
เห็นแล้วไอ้สีบอกให้เหยียบก็เหยียบ
นิสัย
ไอ้สีบอกให้เหยียบก็เหยียบน้ำไอ้สีแล้ว
มันยัง
ที่ใส่ก็ สวนของเราเอง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เนี่ย ที่ใส่
ใบสัก
เออ
มีทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวนั่นนะ นี่ทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะคะใบสักใส่เห็ดก็มีค่ะ
เจ้าของหาเฮ็ดกินบ่เป็น
อืม
โอ้ยงามเด้อนะสีมันนั่นนะ
จะกินไม่นึ่งนะจะกินไม่นึ่งนะ
บ่
นึ่งใส่ผักติ้ว
กินโลด
ไม่กินแล้วไม่กินน้องจะเอาไปกินเอง
กินไปโลด
มันเดือด
เดี๋ยวมันออกหลายๆเขาก็สิขายให้โต
ผักเตี้ยวกระสวนเราก็มี
ผักติ้วก็มีค่ะไม่ต้องไปหาไกลสวนคุณศรีไพรค่ะ
มดแดงก็มีถ้าจะต้มไก่
ไม่ต้องค่ะ
ถ้าจะต้มไก่ต้มปลามดแดงเรามีเยอะ
ไม่ต้องค่ะมดแดงเก็บไว้ทำแนวค่ะ
มา นี่เด้ไอ้สีเหยียบอ่ะ ไอ้สีเหยียบบักลายนึงเนี่ย
เยอะมาก
สีเหยียบอย่างว่าเนี่ย
อืม
เยอะแล้วนะเชื่อมัน
เพิ่นย่านหมู่เห็นมันก็ฟ้าวเหยียบ
เออ
มีเห็ดขมด้วยสวนนี้นะ
โอ้ยบ่ได้ไปหาเห็ดน้ำหมู่นะเจ้าอ่ะพูดน่ะหนู
ใช่
นี่เดี๋ยวดอกนี่มันเน่าเหยียบเลยเนาะมันเน่าเลยวะฮะ ว่าอะไรว่าก็ให้มึงเหยียบเฮ้ย
นี่หนู นี่นี่นี่ โอ้ตาดีแท้เอ้ยนี่อันนี้มันตายแล้ว
ใช่ใช่กินได้แล้วหนึ่งเยอะ
อันนี้นี่หนูเห็ดยังเนี่ยเห็ดอยู่ป่ะเนี่ย
เห็ดค่ะเห็ดเบื่อ
ติ โอ้ยเอาทิมแต่นะ
อ๋อขอโทษ
ไอออกป่ะ
จะสิไปเสีย
น่าจะออละไทย
อันที่เหยียบหน่อยสิเนี่ย
อันนี้ตายแล้วอ่ะ นี่ได้หนู อุ้ยได้หลายมื้อนี่
เยอะจริง
เนี่ยกำลังขึ้นนี่ก็มี บ่ต้องเอาดอก
ๆ นี่มันก็เน่าแล้ว ตัวนี้เน่าเหยียบเลย
ไม่ตายเหรอ ป้าด ได้หลายอยู่ได้แล้วหนู
ได้หม้อหนึ่งเลยนี่ อันนี้เหยียบเลยพี่
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ได้กินแล้ว ผู้ใดอยู่ไกลก็เสียใจแหละนะ
ค่ะ
เอาคือบ่ใส่รวมกัน โอ้
เยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวที่ถ่ายรูปให้